เออ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดแค่ 3 ชั่วโมง บ่ายโมงไปจบที่บ่าย 3 จังซี้ ครับ ใช่ ผมก็อยากเฮ็ดให้มันแบบนั่นเนาะ เฮ็ดแล้วแบบโปรให้มันดีๆ ไปเลยเนาะ แม่น ย้ำอยู่กาฬสินธุ์ คืนวันที่ 8 ผมอยู่ร้อยเอ็ด คือมันจะสะดวกวันนั้นเลย ใช่ ใช่ครับ
พัดชุดเลย
อ่านแล้วไปนี่
เสร็จแล้วค่ะ บอกข้างบนเหรอ
ไปแล้ว
ค่ำแล้ว
ไปแล้ว
ไปทำงานกันค่ะ หนูก็จะไปสกลนคร
เอาโทรศัพท์ไปนี่
เขาวิ่งไปเอาของ กินก๋วยเตี๋ยว อ๋อ อากาศติดลบที่ญี่ปุ่น วันนี้ก็น่าจะหนาวนะคะ พี่บอยอยู่อะไรนะ เขาสวนกวาง ส่งพี่บอยไปทำงานกัน เอารองเท้าไปไหน ชิวให้ 5 โมงกว่าๆ นี้ก็ค่ำแล้วนะคะ
นี่เห็นไหม
<laughs> บายบาย พรุ่งนี้เช้าเจอกัน สู้ๆ นะคะ อยู่ในกระเป๋าเครื่องหนึ่ง